ในช่วงที่เป็นโควิดลากยาวมาเรื่อยๆ 2-3 ปีเนี่ยเด็กเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะการติวหรือการเรียนพิเศษอ่ะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้นแล้ว จากเดิมที่สอนนักศึกษาอย่างเดียว เราก็สามารถมาสอนผู้ประกอบการหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคนทั่วไปที่เขากำลังมีประเด็นหรือมีปัญหาเรื่องของบัญชีภาษีตรงนี้ได้ สวัสดีครับ ผมวีจากช่อง Vee Business Tutor ครับ ก็ทำงานอยู่ในแวดวงบัญชีภาษี เราเป็นนักบัญชี เป็นติวเตอร์สอนบัญชี เป็นนักวางแผนภาษี และนักวางระบบภายในของธุรกิจนะครับทำงานร่วมกับผู้ประกอบการด้วยครับ ครับ ช่วงนี้ก็ทำงานก็เพิ่งปิดงบการเงินของปีปัจจุบันไปนะครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยมากสำหรับปีนี้ก็ทำงานร่วมกับผู้ประกอบการไปด้วยนะครับ ก็มีการวางระบบนะครับ มีการออกแบบระบบภายในระบบเอกสารไปพร้อมๆกับการทำบัญชีการปิดงบการเงิน ก็เพิ่งเสร็จไปเรียบร้อยครับ ก็ช่วงที่ผ่านๆมาพี่วีก็ได้ไปทำงานร่วมกับผู้ประกอบการหลากหลายเลยนะครับ ก็ทำให้เวลาเรามันค่อนข้างแน่น บอกตรงๆเลยว่าที่ผ่านมาก็จัดการเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็เลยฝั่งของงานสอนก็ไม่ได้อัพคลิปวิดีโอสอนลงถี่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็พอปิดงบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจัดการตัวเองนะครับ เราก็มีเวลามากขึ้น แล้วก็หลังจากนี้ก็ตั้งใจจะมาโฟกัสทำงานสอนแล้วก็ทำช่องอัพคลิปวิดีโอสอนเพื่อที่จะให้น้องๆมาเรียนกันได้มากขึ้นครับ โอ้ยก็ต้องบอกตรงเลยนะว่าพอโควิดมาเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับวงการการศึกษาไปเลย คือจากเมื่อก่อนเราเรียนเจอหน้ากัน คือความเข้มข้นของการเรียนการสอนมันก็ดีถูกต้องไหมครับ พอมาเจอโควิดเนี่ยก็งานเข้าเลย จากที่เราเรียนเจอหน้ากันอยู่ๆเราก็ต้องแยกย้าย แล้วเราก็ต้องไปเรียนออนไลน์ ฝั่งของผู้เรียนก็ต้องปรับตัวเรียนออนไลน์มันความเข้มข้นความเข้าใจหรือการโฟกัสมันก็ไม่ดีเท่าการเรียนแบบเจอหน้ากัน แล้วในฝั่งของผู้สอนเนี่ยฝั่งของอาจารย์นะครับเขาก็ต้องปรับในเรื่องของเทคนิคการสอนรูปแบบเนื้อหาไปจนถึงการให้คะแนนหรือว่าการออกข้อสอบด้วย พอมันมีปัจจัยต่างๆ เข้ามากระทบทั้งสองฝั่งแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าในฝั่งของติวเตอร์เนี่ยก็เป็นผู้สอนก็ได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับแล้วก็ในช่วงที่เป็นโควิดลากยาวมาเรื่อยๆ 2-3 ปีเนี่ยเด็กเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะการติวหรือการเรียนพิเศษอ่ะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้นแล้ว ในมุมมองของวีนะ อันนี้มุมมองส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ แต่อาจจะไม่ได้คึกคืนเท่าช่วงก่อนโควิด เพราะส่วนตัววีเนี่ยก็เชื่อว่าติวเตอร์หลายคนเนี่ยก็น่าจะปรับตัวจากในช่วงโควิด ก็คืออาจจะใช้ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยไปทำงานในด้านอื่นๆ ที่ไม่ใช่การสอนกันโดยตรง นะครับก็ในมุมวีก็เรื่องของความรู้การเรียนการสอนเนี่ยมันจำเป็นมันยังต้องมีต่อไปแต่พอรูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยฝั่งของผู้เรียนและฝั่งของผู้สอนเราปรับตัวกันไปมากแล้วนะครับเราคงไม่ได้ไปยืนอยู่ในจุดเดิมแบบก่อนโควิด 100% แล้ว จากที่เราไปทำงานร่วมกับผู้ประกอบการมากขึ้นนะครับในช่วงให้หลังมาเนี่ยก็ทำให้เรามีองค์ความรู้มีทักษะในเรื่องของการทำงานจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ของพี่วีเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่ทฤษฎีอย่างเดียวละแต่จะเป็นความรู้ในเชิงปฏิบัติที่เราไปทำงานกับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นพี่วีก็จะมีความรู้ว่าเอาล่ะจากเดิมที่สอนนักศึกษาอย่างเดียวเราก็สามารถมาสอนผู้ประกอบการหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคนทั่วไปที่เขากำลังมีประเด็นหรือมีปัญหาเรื่องของบัญชีภาษีตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในช่อง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของพี่วีเนี่ยก็จะมีการปรับทิศทางในเรื่องของความรู้ก็จะมีการให้ความรู้ทั้งในฝั่งของนักศึกษาที่เป็นคณะบัญชีหรือคณะบริหารและก็มีฝั่งของความรู้สำหรับผู้ประกอบการด้วย สำคัญเลยก็คือเทคนิคการสอนนะครับว่าเราสามารถทำให้เรื่องบัญชีภาษีที่มันดูเข้าใจยากเนี่ย เรามีการอธิบายยังไงที่ทำให้มันดูกระชับชัดเจนและเข้าใจง่ายซึ่งอันนี้ก็เป็นทักษะที่ถนัดของพี่วีอยู่แล้วนะครับในการอธิบายเรื่องที่มันดูปวดหัวในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่คนที่ไม่ได้ทำงานสายนี้เขาไม่ชอบเราจะทำยังไงให้เขาสามารถเข้าใจและนำไปใช้ได้จริงไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่เขากำลังเรียนวิชาบัญชีอยู่หรือว่าผู้ประกอบการที่เขาต้องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบัญชีภาษีนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าการที่มาดูช่องของพี่วีหรือว่ามาเรียนกับพี่วีเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นแตกต่างจากของคนทั่วไป ในฝั่งของบัญชีสำหรับนักศึกษาพี่วีก็วางแผนที่จะสอนวิชาบัญชีที่เป็นของคณะบัญชี major บัญชีเรียนกันเลยก็จะเป็นบัญชีตัวขั้นกลางขั้นสูงบัญชีที่เป็นตัวเฉพาะทางมากขึ้นและในฝั่งของการทำงานจริงก็จะมีการสอนในเรื่องของการจัดเอกสารนะครับจะมีการสอนในเรื่องของการคีย์ข้อมูลหรือการใช้โปรแกรมรวมถึงประสบการณ์ที่เราไปทำงานจริงและสิ่งที่เราสอนผู้ประกอบการเราก็จะเอามาสอนในนี้ด้วย ปัจจุบันตอนนี้ก็จะเน้นที่ออนไลน์เป็นหลักครับก็คือเราสามารถเรียนออนไลน์ในรูปแบบของ Self Study Video นะครับก็คือสามารถเรียนผ่านคลิปของพี่วีที่มีการสอนไว้นะครับหรือว่าเราจะเรียนเป็น live class ออนไลน์ก็คือเป็นคลาสสดที่สอนออนไลน์ผ่านช่องทาง Zoom หรือผ่าน Google Meet ก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง Contact ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็นัดเวลามาเรียนด้วยกันได้ครับ สำหรับน้องๆนักศึกษานะครับก็อยากให้มองว่าวิชาบัญชีเนี่ยมันอาจจะดูเป็นวิชาที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนก็อยากให้เราลองเปิดใจดูนะครับแล้วก็ลองมาเรียนกับพี่วีเนี่ยพี่วีก็มีคลิปวิดีโอที่สอนฟรีก็สามารถมาลองเรียนดูก่อนได้นะครับคลิปวิดีโอสอนฟรีก็มีทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการนะครับเรื่องของบัญชีภาษีเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ถนัดนะครับก็แนะนำให้คุณเนี่ยปรึกษาผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถวางแผนจัดการเรื่องนี้ให้กับท่านได้ซึ่งฝั่งของผู้ประกอบการก็สามารถมาปรึกษาที่ผมได้เช่นเดียวกันครับผมก็สามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับท่านได้ด้วยครับ ครับแน่นอนก็จากที่เราไปทำงานกับผู้ประกอบการมากขึ้นเราก็เอาความรู้ในด้านของทฤษฎีเนี่ยมาทำงานร่วมกับผู้ประกอบการเอามาใช้ในเชิงปฏิบัติเพราะนั้นพี่วีก็จะมีองค์ความรู้ใหม่จากการลงมือทำงานจริงกับผู้ประกอบการซึ่งตัวนี้แหละก็จะมาเสริมทำให้ทักษะการสอนของพี่วีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วก็มีความเข้มข้นมีความตรงจุดแล้วก็อธิบายได้ทั้งในเชิงทฤษฎีและในเชิงปฏิบัตินะครับที่มันมีความยืดหยุ่นไปจากเนื้อหาที่เราเรียนกันได้ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ